สู้สู้
จุ๊บแหลม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ต้องจุ๊บต้องจุ๊บ
เสื้อ
ผมตายผมตาย
จุ๊บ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 แล้วมาจุ๊บแล้วมา
ไม่ทัน
เล่นนะเล่นเหมือนตอนซ้อมนะ
โอเคครับ
พี่ไม่ต้องเลย พี่นั่นแหละ
อินซีแดง
ช้าอยู่คนเดียวเนี่ยคนอื่นเขาต้องมารอเนี่ย
พี่ทอดทิ้งศึก
สงครามมันก็ต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะ แล้วก็รู้จักให้อภัยหรือเปล่า
รอคนมาเสียบตรงกลาง
รู้จักอะไรฮะรู้จักอภัยอะไร
ไม่เราจะไม่มีคำว่าปานี
นี่ไง
รองเท้าพี่
รองเท้าด้วยครับ
ถอดเท้าน้องโง่
ขอบคุณครับ ถอดรองเท้าใส่ใหม่กันครับ คนละหนึ่งรอบถ้าพร้อมแล้ว แล้วก็เคลียร์ emote ครับ กด enter จ๋อง กติกาเหมือนเดิมนะคะห้ามปีนขึ้นขอบ ห้ามนำเพื่อนไปชุบ แล้วก็ปั๊มเพนขอบนะครับ ไม่งั้นกรรมการจะดึงตัวออกจากแมตช์นั้นทันที ห้ามบัฟศพสามารถพูดได้เคลื่อนย้ายศพได้ครับ ห้ามอุ้มศพค้างไว้
ถอยที่ครับ
ขอโทษค่ะ
หลุดไปแล้ว
ห้ามอุ้มศพค้างไว้ค่ะ แล้วก็ห้ามตอบโต้นะคะ ถ้ามีศพอยู่ให้ปล่อยศพลงมาก่อน ห้ามกด X เพื่อสลับอาวุธค่ะ แล้วก็ ถ้าตัวบัคให้กด ยกมือนะคะแล้วก็บอกกรรมการ
สีแดงก่อน
อ๋อ แล้วก็ชุดในการแข่งขันนะคะ ขอให้ใส่เป็นชุดเดียวกันนะคะ รอบหน้า
โอเคครับ
ใครมันใส่ชุดไม่เหมือนวะ
ที่มันมี
บนมี
โอเค ถ้าพร้อมแล้วแยกตามป้ายได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวกรรมการจะให้
เดี๋ยวกูเค
นะครับ เชื่อหนูโดนแกล้ง
เอา
ปกป้องลูกทีมเหรอ
กูคนแค้นหรือเปล่าไอ้เหี้ย
จริงพี่ใหญ่โตพี่ใหญ่โตดูดิดูดิ
มา ไม่งี้กูจะต่อยมึงแหละแต่เขาอะมือวิ่งหลบวิ่งมือวิ่ง speed ออก
อ๋อพี่คิดเปลี่ยนสีผม
มาใครยืนตำแหน่งไหนยืนเหมือนเดิมโหล
สีแดง
ไปโฟกัสแล้วแข่งให้จบ แข่งจบไวแข่งจบไวได้ไปสงครามไว
ไปสงครามไว้ด้วยนะ
เดินมาชิดป้ายเขาบอกให้
อยู่ไม่
เดินมาชิดป้ายพี่ถอยลงมา
ฟัง
ทางทีม ThongSuk พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเคทาง ThongSuk พร้อมแล้วครับผม
เดินไกล
ขุดแร่ตรงไหนพี่แหลมขุดแร่ตรงไหน
กระจายพีโซนเห็นไหม
เดี๋ยวให้รุดไปขุด
สับและเปลี่ยน
มาโฟกัสแป๊บนึง
แผงหลังหาเยอะมากเลยใช่ไหมกูเล่นให้
ใช่ใช่ใช่
พี่วันนี้แผงหายหมด
ให้กูถอยไปแผงหลังไหมมันไม่มีแผงก็แผงนี้แหละไอ้เหี้ยไป
เข้ามา
จริงๆช่วยกันฉิบช่วยกันฉับอ่ะ
เก็บ stamina ดีเดินขึ้นตรงกลางเดินขึ้นตรงกลางออกซ้าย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 มาเดินตรงเดินตรงซ้ายเดินตรงเดินตรงตรงตรง
ชนชนชน
ชนเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สู้สู้
จุ๊บแหลม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตรงจุ๊บตรงจุ๊บ
เสื้อ
ผมตายผมตาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเร็วเร็วจุ๊บแล้วมาจุ๊บแล้วมา
ไม่ทัน
มีคนชุบแล้วมีคนชุบแล้ว
เล่นไปเล่นไปก่อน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 โดนไล่โอ้ยเจ๊สัตว์โดนไล่
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงจริง แล้วกลับมาชุบแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ทาวเวอร์หัวแข็งโมก
พอแล้วพอแล้ว จบดิเบิร์ดเดย์
บอสสู้เขา
ลูกเยอะเยอะอยู่
บอสสู้เขาบอส
ตีไอ้บังดิ
สวย
ได้ตีบางไอ้บางหยุดดีเฮ้ยเขาสั่งแล้ว
พอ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 
โอ้เขารีไปแล้วปะเนี่ย
ก็เพิ่งดี
ยัง
ไอ้เฮ้ยไม่รู้มันแค้นอะไรกูมาจากไหนไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้เนี่ยมันไม่รู้มันแค้นกูจากไหนอ่ะ ไอ้เฮ้ยมันใส่หัวกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้
ล้มอย่างเยอะเลยอ่ะโฟกัสดีๆ
ตั้งใจตั้งใจ
เล่นเปลี่ยนอาวุธได้ปะวะเล่นปากได้ปะ
ได้
เปลี่ยนได้พี่
เปลี่ยนได้แต่ห้ามกด X เฉย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
กดแฟดได้ปะล่ะ
เฮ้ย
งั้น
เล่นมาเชได้ปะ
ชิดป้ายได้เลยนะครับ
ได้
ไม่เอาไม่เอาก่อนมา
เจ็ดป้ายชิดป้ายเขาบอกชิดป้าย
ชิดป้าย
เร็วเร็ว
พร้อมแล้วครับ
มีบัตรประกันไหมเนี่ย
โอเคครับ ThongSuk พร้อมแล้วครับ
นี่เมนมาเชนี่อ่ะก็
ค่อยเดินนะเด็กๆ
เขามีอะไรนะสีทอง
เน่
ขอตรงขอตรง
ลุยตรงตรงออกซ้ายซ้ายนิดนึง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 เอาแล้ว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 อย่าให้มีรู้
ไว้ชุบไว้ชุบ
ขอชุบขอชุบ
ตายตัวชุบตาย
ตายตาย
ตายร้อย
ตายอีกตายอีกตายอีก
ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย เรียบร้อยหนึ่งหัว
สวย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 
ขอได้ไหมขอได้ไหม
เหลือแค่คนเดียวเหลือแค่คนเดียวใจเย็นใจเย็น
ยังไม่ได้แทงใครไม่พอ
ไม้เฮ้ยไม้อะเฮ้ยแขนอะไรกันบ้าแม่ง
เฮ้ยมึงอย่ามั่วตัวดีไอ้ThongSuk
ครับ
แล้วกลับไปนิ่ง
ไอ้เวอร์ตีไอ้เวอร์ตีไอ้เวอร์ตี
ไอ้เว้ยเว้ยเว้ยตี
เอ็มฟีขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยครับ ขอบคุณนะครับพี่พี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ออกก่อนนะครับให้พี่ออกก่อนครับ
ThongSuk รอก่อน
เอ้ยอะ
พี่ออกก่อนนะครับ
ค่ะ
พี่ThongSuk เช็คคนด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เอย่าเหรอ
ขอบคุณครับ
ใช่แล้วเป็นยาเอง
ครับ
ทำอะไรมา
อะไรอะอะไรอะ
15
พี่บอกว่าพามาด้วย
ไปเบี้ยวต่อมาเชมาเล่นอ่ะ
ซ้อมเยอะๆ
พี่ตีจีบสาวเยอะหรอ
ไปส่งนะเดี๋ยวผมไปส่งนะ
ได้ครับ
คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยของวัน
โอ้ยฟังเลย สภากูปวดหัวพวกมึงเนี่ยบางทีอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เหมือนมาเชไม้เลยอ่ะ
โอเคครับไปครับได้เลยครับ
ไปเดินแถวตอนเรียงหนึ่งเขาสั่งมาเร็วเด็ก ตอนเรียงหนึ่ง
จริงปะเนี่ยนี่เขาสั่งจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
จีกี้
จริงจริงไอ้สัตว์ตัวนี้
เสียเวลาเขาไหมอ่ะพี่
นี้แหละ
ขอบคุณมากนะครับ ThongSuk
ขอบคุณครับมันมีไอ้
เพื่อนกันด้วยนะครับผมว่ามีใครตกแหนมไหม
กำโดด
ไอ้ยมึงเรียนไหนอะ
ใช่เหรอ
ลุง
วันละเช็คเหรอครับ
Happy birthday
ขอบคุณค่ะ
อ้าววันเกิดใครเหรอ
หนูเกิดเมื่อวานครับพี่ใหญ่โต
อ๋ออันนี้ของ
ขอยืนข้างหลังครับ
ยืนได้เลย
จะโดนตีอ่ะกลัว
เทเวอร์รองเท้า
หนึ่ง
เขาส่งมากี่คนอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15วิ่งเขามา15
ถอดรองเท้าใส่ใหม่กันครับ คนละหนึ่งรอบถ้าพร้อมแล้ว แล้วก็เคลียร์ emote ครับ กด enter
สอดใส่ด้วยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เขามา15คน
กติกาเหมือนเดิมนะครับ ห้ามปีนขึ้นขอบ ห้ามนำเพื่อนไปชุบ แล้วก็ปั๊มเพนขอบนะครับ ไม่งั้นกรรมการจะดึงตัวออกจากแมตช์นั้นทันที
ครับ
เราไหวอยู่ละ
ครับศพสามารถพูดได้เคลื่อนย้ายศพได้ครับ ห้ามอุ้มศพค้างไว้
ใจเย็นๆครับ
ขอโทษค่ะ
อุ้มสดเลยเหรอ
บ่อยนะ
ห้ามอุ้มศพค้างไว้ค่ะ แล้วก็ห้ามตอบโต้นะคะ ถ้ามีศพอยู่ให้ปล่อยศพลงมาก่อน ห้ามกด X เพื่อสลับอาวุธค่ะ แล้วก็ถ้าตัวบั๊กให้กดยกมือนะครับ แล้วก็บอกกรรมการ
ครับ
ไม่มีแล้วเรื่องชุดใส่เหมือนกัน
อ๋อ แล้วก็ชุดในการแข่งขันนะคะ ขอให้ใส่เป็นชุดเดียวกันนะคะ รอบหน้า
โอเคครับ
ไหนอ่ะ ของเรามีแค่เดียว
โอเค ถ้าพร้อมแล้วแยกตามป้ายได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวกรรมการให้สัญญาณนะครับ
ได้ครับ
อย่าอุ้มสดนะพวกเรา
อย่าไปล้อ
อย่าอุ้มสดนะ
อุ้มสดคืออะไรอ่ะ
นิสัยไม่ดีก็
อ๋อโทษที
Infinite ถ้าเสร็จแล้วบอกนะครับ
โอ้ยแป๊บเดียวเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
แป๊บเดียวเหรอครับ
เอายาใส่นิ้วด้วย ตะโกนด้วยนะ
ดูดีๆนะว่าชุบใครดูดีๆนะ
อย่าลืมนะ อย่าลืม
อย่าลืมนะ
ลืม
อย่าลืม
โดนแล้ว
แล้วให้มาอยู่หน้าเหรอเนี่ยฮัลโหล
อ้าวก็ชอบไปยืนหน้าเอง
เขายกมือแล้ว
เอาสัญญาณมือนะครับสัญญาณมือ
ไป
เอาแล้วเหรอ
ไปไม้เป็นแผงไปเลยไม่ต้องหนีไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาเขาไม่วิ่ง
อ้าว
เขายังไม่ขยับ
แล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วค่อย
อ๋อนี่ไงเขากระโดดแล้ว
ติ๊กต็อก
เฮ้ยเขาเดินเขาเดิน
อย่าลืมกระโดดด้วยนะทีนี้
ออกซ้ายออกซ้ายเดินตรงเดินตรงซ้ายเดินตรงเดินตรงตรง
เอาเลยเอาเลย
ไปเลยสู้สู้
แหลม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บตรงจุ๊บตรงจุ๊บตรงจุ๊บ
ผมตายผมตาย
จุ๊บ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 เร็วเร็วจุ๊บแล้วมาจุ๊บแล้วมา
อย่าชุบกู
ไม่ทัน
ชุบพี่จุ๊บอยู่ครับ พี่
มีคนชุบแล้วมีคนชุบแล้วมีคนชุบแล้ว
เล่นไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนโดนไล่
เฮ้ยเอากระบอยอยู่ไหนอะ
อย่าเพิ่งชุบ
อุ้ยสวยต่อเต้ย
สองคนเอง
ตื่นเต้น
พอแล้ว
ดูขมิ้นดิดูขมิ้นดิ
บอสสู้เขาบอสบอสหายใจไว้บอสหายใจไว้
ตีไอ้บังดิ
ไอ้บางหยุดดีเฮ้ยสั่งแล้ว
พอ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 
แล้วทำไมเกาะมันโผล่วะเนี่ยฮัลโหล
อะไรวะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยไอ้เหี้ยกู
โดนบล็อกอีกแล้ว
กดอาร์มเอ้ยถ้ามึงอาร์ม
หมดแล้วเหรอ
ยาวหมดเลยเหรอ
ดูเลือดด้วยนะครับว่าเลือดเต็มไหมนับเพื่อนด้วยครับว่าเพื่อนครบไหม
มานี่มาแบ่ง
เอาไปสามหัวครับ
มาแบ่งจุ๊บไป
เหลือสามสองขวด
ใครจะไปคิดวะอยู่กับปั๊มอ่ะ ปั๊มไปอัตโนมัติ
เมื่อกี้เห็นจุ๊บขาอ่อนไปเลยอะ
Infinite พร้อมครับ
หนูก้มลงไปชุบพี่ตังไม่ได้พี่แต่ชุบพี่จุ๊บได้หนูก็งงไปสองคน
สัญญาณมือสัญญาณ
ถ้า
เดี๋ยวเราจะ
ถ้าล้มปุ๊บเด้งทีหนึ่ง
มาเนาะ
โอเคต้องเล็กนะ
ไปเลยเข้ามาแล้ว
ติ๊กต็อก
เอาจันนี่แหละจันไปเลยจัน
ตรงๆไง
เอาเว้ย
เอาเลยเอาเลย
ไปแล้วไปแล้ว
จัน
ไม่รู้
กวยชุบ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 
ขอชุบขอชุบ
ตายตายตัวชุบตาย
ตายร้อย
ตายอีกตายอีกตายอีก
วิ่งแล้วเหรอ
มาใครวะ
สิงสิงไม่ต้องชุบสิงไม่
สวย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 
ขอได้ไหมขอได้ไหม
เหลือแค่คนเดียวเหลือแค่คนเดียวใจเย็นใจเย็น
ยังไม่ได้แทงใครไม่พอ
ไม้เฮ้ยไม้อะเฮ้ยแขนอะไรกันเบ้า
กูโดนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่ามั่วตัวดีไอ้ThongSuk
เวอร์เอเวอร์ตีผมเอเวอร์ตีผม
แลนได้
เวอร์ตีเวอร์ตี
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย
ต้นเหลือน่ะ
ยินฟีขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่ได้ใช้ยาสักอันเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ Infinite ออกก่อนนะครับ ให้ Infinite ออกก่อนครับ
ThongSuk รอก่อน
เอ้ย
ค่ะ
ตายอยู่ที่เดียวกันหมดเลย ตายก็เป็นของ
ก็บอกว่าให้ไปยืนรวมอยู่ด้วยกัน
พี่บอกให้ยืนด้วยกันนะพี่
ไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้เหลียวแล้วทำไมมันขึ้นไม่ได้ตลอดเลย
เช็คเพื่อนกันด้วยเด้อว่ามีใครตกแมปไหม
ทำไมขึ้นไม่ได้อะ
ยังไม่4 ทุ่มเลยเห็นไหมเนี่ย